มาดูต่อไป
เอามาดูเมื่อวานครับไอ้ไอ้ที่บวกกันเนี่ยได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
สองสาม ลบหารลบเป็น
ครูถามก่อนว่า ข้อเจ็ดกับข้อแปดเนี่ยเท่ากันไหมครับ
อันนี้ลบลบล่างจะได้ x เนาะหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ลบ ลบไปกำลัง
ข้อเจ็ดกับข้อแปดเท่ากันไหมครับ
เอาหนึ่งลบหนึ่งคือ เราก็
ดูได้เท่ากัน
หนึ่ง x กำลังสอง y
แสดงว่า
บวกสาม
เอา A บวกกับ B แล้วค่อยเอามา transpose หรือจะเอา A transpose บวก B transpose มันเท่ากันเราก็สรุปได้เลยครับ
เนี่ย
เขียนข้อสรุปได้เลยว่า A บวก B ทั้งหมด
น่า
transpose จะเท่ากับ A transpose บวก B transpose ครับ
สอง นะก็แค่ว่า
โอเค เขียนไว้นะครับนี่คือสมบัติมานะ โอเค
เดี๋ยวให้พาทำแบบฝึกหัดสักนิด
ทีนี้ต่อไปครับ ข้อสามครูพาทำไปแล้วสองข้อใช่ไหมทีนี้เหลือข้อที่สามเนี่ย เราได้ยังไงครับ ความหมายก็คือเอา A บวกกับอะไรถึงจะได้ A transpose ใช่ไหมเอาวิธีทำก็ทำอย่างนี้ครับ A มาก่อนคือสาม หนึ่ง สอง สี่ แล้วจะบวกกับอะไรนะ ถึงจะได้เท่ากับ A transpose A transpose คือเปลี่ยนแถวเป็นหลักใช่ไหมครับก็คือหนึ่ง สอง ไม่ใช่สิ สาม สอง หนึ่ง สี่แบบนี้ อ่ะเรารู้เป้าหมายเรารู้เริ่มต้นรู้เป้าหมายระหว่างทางเราต้องเอาอะไรมาบวกครับ
ผู้ปกครอง
สาม สามบวกอะไรได้สามครับ บวกศูนย์โอเคหนึ่งบวกอะไรได้สองครับ สองบวกอะไรได้หนึ่ง ลบหนึ่ง สี่บวกอะไรได้สี่ แสดงว่าเราก็ได้คำตอบแล้วคือ
โจทย์เสริมพหุนาม
บวก ศูนย์ หนึ่ง ลบหนึ่ง ศูนย์นั่นเองครับ โอเค
เอาเป็นการคูณก่อนเนาะ
ง่ายๆ อ่ะทีนี้ต่อมาดูข้อสี่ครับทันไหมครับมีใครไม่ทันไหม
เพราะว่านี้เราเรียนคูณ
ได้อยู่เนาะเอามาดูข้อสี่ครับ ข้อสี่เป้าหมายคืออันนี้ครับเอาเราดูเริ่มต้นก่อน เริ่มต้นเราคือ สาม หนึ่ง สอง สี่ ระหว่างทางต้องหาก่อนครับแล้วคำตอบคือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อ้าว อะไรครับ ต้องบวกอะไรได้หนึ่งครับ ลบสอง
สวยว่ะ
หนึ่งบวกอะไรได้ศูนย์ ลบหนึ่ง สองบวกอะไรได้ศูนย์
การคูณเนาะ
สี่บวกอะไรได้หนึ่ง
x บวก
จบเพราะฉะนั้นก็บอกว่า
คูณกับ
บวก
x บวกสามบวก
ลบสองลบหนึ่งลบสองลบสามครับ ทันไหม กันธมาศ ได้อยู่บ่
เอาง่ายๆก่อน
เข้าใจอยู่เนาะ อ้าวหนูบอกเป็นคนตอบนะ
เอาง่ายๆก่อน
โอ้สุดยอดเลยเนาะเอาทีนี้มาดูต่อครับ
ลบห้า คูณ x กำลังสองเนี่ย
การคูณ การคูณเมทริกซ์ด้วยจำนวนจริงครับ
เอาตัวเลขคูณตัวเลขตัวแปรคูณตัวแปรไม่มีอะไรแสดงว่ามันเป็นหนึ่ง
นักเรียน เรายังไม่ได้เรียนการคูณจริงๆนะครับอันเนี้ย คือ
หน้าตัวแปร
การคูณเมทริกซ์ด้วยจำนวนจริงหมายความว่าแบบนี้ครับ
ลบห้าคูณหนึ่งก็ได้ลบห้าอันนี้ก็ได้เลยลบห้า
การ
x กำลังสองแค่นี้
การคูณ ค่าคงที่ กับเมทริกซ์
ข้อสอง สองส่วนสามคูณสาม x กำลังสองอย่างนี้ล่ะ
การคูณค่าคงที่กับเมทริกซ์ครับ คืออะไรค่าคงที่คืออะไรนักเรียนครูสอนไปแล้วเมื่อวานค่าคงที่คืออะไรครับ
เอาตัวเลขคูณตัวเลขมันก็จะเป็น สองส่วนสามเนาะคูณกับสาม
ค่าคงที่คืออะไรครับยกตัวอย่างสิ
แล้วก็คูณด้วย x กำลังสอง มันก็ตัดกันได้นะ ก็จะเหลือแค่สอง x กำลังสองแค่นี้คือคำตอบ ต่อมา ข้อสาม
ค่าคงที่ คือจำนวนที่มันไม่ติดตัวแปรเข้าใจไหมครับเรียกค่าคงที่
แปด x y
เข้าใจไหมคือจำนวนที่อยู่คนเดียวโดดๆที่ไม่ติดตัวแปรเรียกว่าค่าคงที่
สาม เราก็เอาแค่ตัวเลขคูณตัวเลข
เช่น หนึ่งสองสามสี่ห้าลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ ศูนย์แบบนี้ก็ใช่
แปดสาม
หรือ
ยี่สิบ
ลบหนึ่งส่วนสองเศษสามส่วนสี่อะไรแบบนี้ก็ใช่เข้าใจไหมครับจะเป็นเศษส่วนเป็น
x y ก็เขียนเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้คูณอะไรกับใคร
จำนวนเต็มเป็นทศนิยมก็ยังได้เลยนี่ว่าเรียกว่าค่าคงที่เข้าใจนะครับ
ข้อสี่
ทีนี้
สอง x กำลังสาม
ครูจะพาเอาค่าคงที่นี้คูณเข้าไปในเมทริกซ์ครับ
คูณศูนย์
เอาค่าคงที่คูณเข้าไปในเมทริกซ์จะได้ยังไงอะดูครับ
อันนี้เราคิดตามก็ได้คำตอบ เพราะว่าศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์
ดูนะนี่คือ A ของครูครับ A ของครูคือ
แบบนี้
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก แล้วข้อที่หนึ่งถามว่าจงหา สี่ เอ แปลว่าเราจะเอาสี่คูณเข้าไปใน
ข้อห้า
A ใช่ไหมครับคือการคูณเข้าไปใน A เนี่ย
สี่ x
มันหมายความว่า
คูณ
เราจะ
ห้า
เอาสี่คูณเข้าไปทุกตำแหน่งที่อยู่ใน A
เราก็จะเอาตัวเลขคูณตัวเลข
เข้าใจนะครับเอาสี่เข้าไปคูณในสมาชิกทุกตัว
แล้วก็
อ่าดูก็จะเป็นยังไงครับดูนี่
ตัวแปรคูณตัวแปรเนาะ
ตัวแรกสี่คูณกับหนึ่งเห็นไหมเพราะตัวแรกของเราคือหนึ่ง สี่คูณหนึ่งต่อไปสี่คูณสอง สี่คูณสาม
สี่ห้า
สี่คูณหก สี่คูณห้าสี่คูณสี่
ยี่
ใช่ไหมครับคำตอบได้อะไรอ้าวสี่หนึ่งสี่
x คูณ x
สี่สองแปดสี่สามสิบสอง
คราวนี้นะคะเอาเลขที่กำลังมาบวกกัน
สี่หกยี่สิบสี่
ไม่เห็นแสดงว่ามีหนึ่งแบบนี้
สี่ห้ายี่สิบสี่สี่สิบหกนี่ไงคำตอบนี่คือสี่
หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง
เอ เข้าใจนะครับยากไหม
เสร็จแล้วก็ได้
ไม่ยากนะ
x กำลังสอง
โอเคครับต่อไปลบ สาม เอ ถ้ามันติดลบทำยังไงครับ ถ้ามันติดลบก็กระจายลบเข้าไปเลยครับก็เอาลบลบสามเข้าไปคูณหนึ่งก็จะได้ลบสาม
ลบ a
ลบสามคูณสองได้ลบหก
คูณกับลบ
ลบสามคูณสามได้ลบเก้า ลบสามคูณสิบแปดได้
ลบนี้ มันก็คือ
ลบสิบแปด
ลบหนึ่ง
ลบสามคูณหกได้สิบแปดลบสิบแปด
เอาตัวเลขคูณตัวเลข
ลบสามคูณห้าได้ลบสิบห้าลบสามคูณสิบคูณสี่ได้ลบสิบสองแบบนี้ครับ
ลบหนึ่งคูณลบหนึ่ง ลบคูณลบเป็นบวก
โอเคไหม นี่คือ
เป็น
เอาค่าคงที่คูณเข้าไปในเมทริกซ์
ตัวแปรคูณตัวแปร
นะครับเอาเรามาดูตัวอย่างเออเรามาดูแบบฝึกหัดครับ
A คูณ B ก็ได้ A B
โอ้ตายเอียงแล้ววันนี้ อะดูครับง่ายๆข้อแรกเนี่ยครูจะพาทำเลยนะ
ปกติเขาไม่นิยมเขียนเหมือนข้างหน้าเนาะเขาก็จะตอบแค่
เอา
A B
เอาสามคูณเข้าไปเลยอ่ะสามคูณสองได้ หก สามหนึ่งสามสามสามเก้าสามศูนย์
ต่อข้อต่อ
ต่อไป
ข้อเจ็ด
ลบหก
ลบ x y คูณกับลบ y
เสร็จแล้วครับข้อแรกแค่นี้เอง
เอาตัวเลขคูณตัวเลข
ง่ายๆนะครับทีนี้
ลบ y จริงๆมันก็คือลบหนึ่ง y เนาะ
เอาให้ทำเองครับ สองสามสี่เร็วๆด่วนๆครับ
ก็คือลบเสร็จปุ๊บสามหนึ่งเป็นสาม
นี่นี่ครูเขียนให้ละ A คืออันนี้
ตัวแปร x ไม่มีคู่คูณไม่มีคู่ค้างไว้เลย ทีนี้มาดูที่ตัวแปร y ถ้าไม่มีเหตุแสดงว่า เลขชี้กำลัง ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง ฉันเสียงดังไหม ดังเหรอ
ได้อยู่
ข้อแปด ลบแปด x y กำลังสอง คูณกับสี่ x กำลังสาม y ตัวแปรสองตัวไม่เขียนอะไรแทนไม่ได้ชี้กำลังเป็น เอาตัวเลขคูณตัวเลข แปดสี่สามสิบสองลบมาบวกด้วยลบก็ได้ลบสามสิบสอง ตัวแปรคูณตัวแปร x กำลังหนึ่งคูณ x กำลังสามฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันสามคูณสี่ นะทีนี้ตัวแปร y บ้าง ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันสองบวกหนึ่งเป็นสาม เหลือสองคน อ่ะ ต่อไปข้อเก้า ลบสี่ A B C คูณกับเจ็ด A กำลังสอง B กำลังสอง ก็ไปสองตัวเลขคูณตัวเลข สี่เจ็ดยี่สิบแปดลบคูณกับได้ลบ
เสร็จยัง
ได้ลบสิบแปด
มาข้อหนึ่งครับ
ทีนี้ตัวแปรบ้างมาดูที่ A ครูจะไม่โยงนะให้ดูเอา
ลบสิบ
มา A กำลังหนึ่ง กำลังสองค่ะ ลบชี้กำลังบวกกันก็ได้ A กำลัง ตัวแปร B B กำลังคูณ B กำลัง
โอเค
สาม
อ่ะข้อสาม
C ไม่มีเพื่อนค้างไว้เลย
ข้อสามเอาหนึ่งส่วนสองเอาฟังนะครับมันคือแบบนี้หนึ่งส่วนสองคูณกับสองแบบนี้มันตัดทอนได้เข้าใจเปล่ามันก็เลยเหลือหนึ่งแบบนี้ ต่อไปหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งก็เลยได้หนึ่งส่วนสอง
สามส่วน
สามส่วนสอง
คูณกับ
ศูนย์ อันนี้ตัดทอนได้ลบหนึ่ง
แปดส่วน
ตัดทอนได้ ได้สอง
y กำลัง
ได้ห้าส่วนสอง
นี้
ได้ เจ็ดส่วนสองได้
เอาตัวเลขคูณตัวเลข
ได้ห้า โอเค ง่ายๆนะครับ
เดี๋ยวครูจะแยกออกมาให้ดูที่จริงมันตัดทอนกันได้
ข้อสี่ข้อสี่ไม่เฉลยนะ ทำมาแล้วเนาะโอเคตามนั้น
ส่วน คูณกับ
ต่อไปทีนี้ข้อสองครับ มาดูถ้าเป็นโจทย์แบบนี้ สอง เอ บวก สาม เอ หมายความว่าอะไรครับตอบคุณซิ
อันนี้ค้างไว้ก่อน
ถูกต้องครับเอาสองคูณ A ให้เสร็จเอาสามคูณ B ให้เสร็จแล้วจับบวกกัน
เอาครูจะคลายโจทย์นี้
อ่ะดูครับ
เราก็มี x กำลัง
สอง เอ ครับสองเข้าไปคูณใน A ครับ
คูณกับ x y กำลัง
สี่ สอง แปด หก อ่ะบวกกับสามคูณ B ครับ
อันนี้ก็
ลบสาม สิบห้านะสิบแปด
สี่สอง
ลบหกอ่ะบวกกันครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหลือแค่สอง
หนึ่ง สิบเจ็ด
งงไหมอันนี้
ยี่สิบหก
จริงๆแล้วมันก็คือ
ศูนย์
คูณเศษส่วนเราก็
จบครับเรียบร้อยแค่นี้เองเข้าใจไหมครับอ่ะทีนี้
ลบข้างคูณได้
เดี๋ยวครูจะบอกทีเดียวเลยแล้วให้ทำทีเดียวนะครับอ่ะข้อสองทำนะครับ
อันนี้ยกให้ดูเฉยๆนะ
สามสี่ทำนะครับ
คิดว่านักเรียนน่าจะเข้าใจ
ทีนี้เอามาดูข้อข้อสามใหญ่ครับ
อ่ะทีนี้มาดูตัว
สามใหญ่ก็เหมือนกันทำในวงเล็บก่อนแปลว่าอะไรครับเอา A กับ B บวกกันให้เสร็จใช่ไหมครับแล้วได้เท่าไหร่แล้วเอาสองเข้าไปเทคเข้าไปสองเทคเข้าไปคูณโอเคไหมครับรู้เรื่องไหมดีครับคนอื่นเนี่ยได้อยู่เนาะ เอาต่อไปทีนี้
ก็จะเป็น x กำลัง
สองทำสามทำครับ
y กำลังหนึ่ง
สี่ทำครับ
เป็น
ทีนี้ตรงนี้เขาบอกว่าและพิจารณาว่าเมทริกซ์ในข้อหนึ่งและข้อสองเท่ากันหรือไม่ และเมทริกซ์ในข้อสามและสี่เนี่ยเท่ากันหรือไม่โอเคหมายความว่าอะไร ข้อหนึ่งคืออันเนี้ย อันเนี้ยคือข้อหนึ่ง
ทีนี้
กับอันเนี้ยคือข้อสอง มันเท่ากันไหมถ้าเท่าก็บอกว่าข้อหนึ่งกับข้อสองเท่ากันถ้าไม่เท่าก็บอกว่าข้อหนึ่งกับข้อสองไม่เท่าแบบนี้ แล้วเขาก็ให้เปรียบเทียบข้อสามคืออันนี้
ทีนี้จะไปการหา
กับข้อสี่คืออันนี้เท่ากันหรือไม่โอเคไหมครับพอเราทำเสร็จเราจะรู้เลยว่ามันเท่าหรือไม่นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะพาทำข้อสี่ครับ ข้อสี่มันจะแปลกประหลาดขึ้นมาอีกนิดนึง ข้อสอบครูก็ถ้าครูออกครูก็จะ
การหา
ครูก็จะออกคล้ายๆแบบนี้ แต่ก็จะยากกว่านี้นิดนึงนะครับ ข้อสอบครูจะเหมือนในหน้ายี่สิบแปดเดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปถึงอยู่แล้ววันนี้นะครับอ่ะดู
ข้อหนึ่ง
ดูข้อสี่ครับ
x กำลังแปด
เขาบอกว่าให้ A มาให้ B มาและหา x ครับเมื่อ x เนี่ยคือเมทริกซ์สองคูณสอง สองคูณสองคือสองแถว
บนลบล่าง แปดลบ
สองหลักใช่ไหมครับแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขาให้หาไงครับเขาให้หาว่า
ก็เหลือ x กำลัง
x คืออะไรอ่ะดู วิธีทำเขาบอกว่า เอา a บวก b แล้วไปบวกกับ x แล้วต้องได้เมทริกซ์ศูนย์ใช่ไหมครับต้องได้เมทริกซ์ศูนย์
สอง
อ่ะดู
กำลัง
a กับ b เรารู้แล้วอ่ะ a บวก b ไปเลยครับนักเรียนทำในวงเล็บก่อน a บวก b ได้
หารด้วย
หนึ่ง
สอง
ได้หนึ่ง
จริงๆมันก็คือ
ได้สี่ ใช่ไหมครับ
เราก็จะมาเช็คตัวเลข
แล้วก็บวกกับ x
หารตัวเลขตัวแปรหาร
แล้วก็เท่ากับเมทริกซ์ศูนย์ เมทริกซ์ศูนย์ในที่นี้คือสองคูณสองก็คือเขียนยังไงครับ
สองหารลบหนึ่ง บวกหารลบห้าลบสอง ทีนี้มาดูตัวแปร x บนลบ
เขียนเมทริกซ์ศูนย์ยังไงครับ
ลบสองก็เหลือห้า
ถูกต้องครับต้องเขียนแบบนี้โอเคไหมครับเนื่องจากว่าทุกตัวมันสองคูณสองหมดเลยเราก็ต้องเขียนศูนย์ให้เป็นสองคูณสองนะครับทีนี้เราอยากได้ x เดียวใช่ไหม มันก็เหมือนกันกับคิดเลขธรรมดานะ อันเนี้ยใช่ครับอันนี้คือข้างหน้าไม่มีเครื่องหมายแปลว่ามันเป็นบวกใช่ไหมเราก็ย้ายไปอยู่ฝั่งขวามันก็จะติดลบแล้วก็จะกลายเป็น x เท่ากับ
แปด
ศูนย์ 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 ศูนย์
x กำลัง
ลบ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่แบบนี้ x ก็จะตอบ ลบหนึ่ง ไม่คิดได้เลยครับคือศูนย์ลบหนึ่งเลยศูนย์ลบหนึ่งเนี่ยอะไร อ่ะศูนย์ลบสองได้ลบสอง ลบหนึ่ง
ลบหารลบหนึ่ง ก็เหลือแค่สอง
จบครับนี่คือ x ทีนี้ครูถามนิดนึงถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
บนลบล่าง
ถ้าสมมติว่าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์แบบนี้
สี่ลบสองก็เหลือ
ลบกับลบหนึ่ง สอง
ตัวแปร y บนลบล่าง
หนึ่ง ลบสี่แบบเนี้ย เราจะคิดยังไงนักเรียนถ้าเป็นแบบเนี้ย
ห้าลบก็เหลือ
มันจะเท่ากับอะไร
ง่ายๆเลย
ฟังนะครับ ตัวนี้จะต้องเทคเข้ามาตรงนี้ก่อน แล้วมันจะกลายเป็นบวกใช่ไหมพอลบเจอลบเป็นบวก มันจะกลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งไอ้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง แต่ตัวนี้จะเป็นศูนย์ลบสองได้
A กำลัง
ลบสอง ตัวนี้ก็เป็นลบหนึ่ง
สาม
แต่ตัวสุดท้ายจะต้องเป็นสี่
กำลังสอง
ทันนะครับ อันนี้แล้วแต่บริบทนะ โอเค แต่ข้อนี้ตอบอันนี้ครับ ทีนี้ข้อสองข้อสองทำไง ข้อสองเขาให้ สอง เอ กับ สาม บี มา เราเอาสอง take เข้าไปใน A ให้เสร็จ เอาสาม take เข้าไปใน B ให้เสร็จ
ก็ตัวเลขหาตัวเลข
แล้วเอา เอา สอง เอ เนี่ยย้ายไปฝั่งนู้น หรือเราจะทำอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ง่ายกว่า
อันนี้
ทำนี้ x เท่ากับ สาม บี ลบสอง
เปลี่ยนตัวแปรกัน
เอแบบนี้ก็ได้
ลงตัว
โอเคไหมครับ เออ สาม บี ก็เทเข้าไป สอง บี ก็เทเข้าไป
สองสอง
อ๋อทีนี้ครูจะสอนเวลาเทคนะครับ สอง เอ มันคืออย่างนี้
หารได้ลบอันนี้ก็ได้ลบ
อะดูสามคูณ b ครับนักเรียน
ตัวแปร a บ้างทีนี้
สามคูณเข้าไปใน b ได้อะไร
บนลบล่าง
ศูนย์
a กำลังสี่หาร
หก
a กำลัง
สาม แล้วก็
ลบสาม
สามใช่ไหม
หนึ่ง
ศูนย์ หก ลบสาม สาม ดูครูจะเขียนนะ
หนึ่งก็จะไม่เขียนนะ
ศูนย์ หก ลบสาม สามแบบนี้
ทีนี้ตัวแปร b
ทีนี้ลบ สอง เอครูจะบอกเทคนิคนิดนึงนะครับ
สามลบสองก็เหลือหนึ่ง
ถ้าเกิดเราเทคลบสองเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
สี่ไม่มีเพื่อนก็วางไว้
เช่นครูมีหนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ ถ้าครูเทคลบสองเข้าไปนะครับ เทคเข้ามานะครับ เทคเข้ามาหมดเลย มันจะได้เป็น ลบ ลบสอง ลบสี่ ลบหก ลบแปด ใช่ไหม แสดงว่าไอ้ตัวลบนี้ถูกเทเข้ามาแล้ว ตัวข้างหน้าเลยเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก นะครับ แต่เพื่อกันความสับสนครูจะไม่ให้ทำแบบนี้นะครับ
ข้อ
ครูจะให้พวกเราเนี่ย
อันนี้เป็นอันที่ยังไม่เคยสอน
ครูจะให้พวกเราเนี่ย เอาแค่ตัวสองเนี่ยเทเข้ามาครับ แล้วตัวลบให้อยู่เหมือนเดิม เข้าใจไหมครับ
กำลัง
เพราะไม่งั้นถ้าเกิดเราเราเทเข้าไปหมดเนี่ย บางคนเนี่ยลืมไปเลยว่าเอ้ยมันต้องเปลี่ยนไปเครื่องหมายบวกนะ อย่างนี้นะ ครูก็เลยทำแบบนี้ครับ ก็กลายเป็นลบ แล้วก็เอาสองเทเข้าไปเป็นสอง สี่ แปดแบบนี้ ทันไหมครับ โอเคนะ สรุปง่ายๆคือ
เจ็ดหก
เอาแค่ตัวค่าคงที่
หารลบได้ลบหก
ที่เป็นบวกเทเข้าไป และให้ติดลบไว้เหมือนเดิมนะครับไปทำเองนะครับทำต่อเอง
บน
ทีนี้ ข้อนี้
สี่ลบหนึ่ง
ข้อนี้ก็ทำได้ ข้อนี้ทำยังไง เอาฟังครับ ให้เราเอา a กับ b ลบกันก่อนให้เสร็จ เข้าใจไหม แล้วจากนั้นเนี่ยสองเนี่ย
มันจะมีข้อต่อไป
มันคือสองส่วนหนึ่งใช่ไหม พอเราย้ายข้างเนี่ย มันจะกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง ฝั่งนี้จะเป็น x บวก b เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณกับ a ลบ b แบบนี้
b กำลังเจ็ด
ทันไหม ทีนี้ทำฝั่งนี้ให้เสร็จ
ยี่สิบ
ได้อะไรแล้วจับ b มาลบ
b กำลัง
หรือเราจะเปลี่ยนทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ให้ x อยู่คนเดียวก็จะ x เท่ากับ
อันนี้ก็คือ อันนี้เคยเรียนมาแล้ว
หนึ่งส่วนสองคูณ a ลบ b แล้วก็ลบกับ b แบบนี้ก็ได้
เดี๋ยวมาดู
โอเค แล้วเราค่อยไปเขียนว่า a กับ b คืออะไรแล้วก็ทำคิดเลขออกมา
อันนี้ยังหาไม่ลงตัว
นะ ไปไหม ได้อยู่เนาะ เอาทีนี้
สามสี่สิบสอง
ทีนี้ข้อห้าครับ ข้อห้าทำได้อยู่แล้ว
ถ้าไม่ลงตัวอย่างนี้
นะครับ ข้อห้าทำได้อยู่แล้ว
ให้ค้างเลย
ข้อหกก็ทำได้อยู่แล้ว
ก็จะเป็นลบ ข้างล่างก็เหลือเจ็ด
นะครับ
ทีนี้ก็มาดูตัว
ข้อนี้ ข้อนี้ทำในวงเล็บนี้ให้เสร็จก่อน
อุ้ย
และได้อะไรเอาสองเทคเข้าไปในคำตอบทั้งหมดนะครับ
A ไม่มีเพื่อนกำลัง A ไม่มีเพื่อนก็ค้างไว้ก็เลย a กำลังสาม
ข้อนี้ก็ทำได้อยู่แล้ว ทีนี้เอามาดูข้อหกครับ
ก็บนล่าง เจ็ดลบห้าก็เหลือ
ข้อหกจะคล้ายๆกับที่ครูพาทำเมื่อกี้
b
ก็ทำยังไงครับ
หนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์ก็เลย
เอานี่กับนี่บวกกันให้เสร็จใช่ไหม คูณสองเข้าไปแล้วก็ย้ายข้างไปอยู่ฝั่งนู้น โอเค ตามนั้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ ข้อสอบครูเนี่ยจะเหมือนประมาณข้อนี้ครับ ประมาณข้อนี้เลยครับ เวอร์เวอร์แบบนี้แหละนะ นะครับ ก็ค่อยๆแกะออกมาครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะพาทำข้อสองครับ ครูจะพาทำข้อ สอง x ลบ สี่ a เท่ากับ สาม b บวก c เนี่ยนะครับ ครูจะพาทำให้ดู อ่ะเดี๋ยว a คือหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
อันนี้หาง่ายๆทีนี้อันนี้เป็น หาเอกนามกับสันนาม ต่อไปข้อเจ็ดเนี่ยก็จะคล้ายๆกับอันที่เราเรียน
ลบหนึ่งหนึ่งศูนย์สองจำไม้ไม้หรือใครก็ได้จำ c ให้ครูหน่อยแล้ว จำ c ให้ครูหน่อยนะศูนย์หนึ่ง
ลบ
สองหนึ่งนะครูจะจำ b
x กำลังสาม
ลบหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง
บวกสี่สิบ x
อ่ะ c คืออะไร
หารด้วย ลบ
โอเค มาครูจะพาทำทีนี้
x กำลังสอง
ข้อนี้นะครับ สอง x ครูจะเขียน สอง x ไว้ก่อน
มาแปลงให้มันอยู่ในรูปเศษส่วน
ทีนี้ตัวนี้ครูจะเขียนสาม
ลบ
b บวก c
สาม
แล้วครูจะย้าย สี่ a ไปเลยครับ
บวก
กลายไปเป็นอะไร บวก สี่ เอ ได้เลย โอเค ทีนี้สอง สอง สองเนี่ยเอาไว้ก่อนครับ สอง x เนี่ยเอาไว้ก่อน ตัวนี้ก็คิดเลขครับ เอา b บวก c ครับ b บวก c ได้ ลบหนึ่ง อ่ะ สี่ เอ ครับ
บวกกับเครื่องหมายบวกเนาะ บวกกับ
ต่อไปครับ เอาสามเทคเข้าไปครับ
สี่ x ส่วน สอง
อ่ะจับบวกครับ
อ๋อ ตรงนี้เพิ่มสิ่ง
ก็ถึงแล้ววะใช่ไหม ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ สอง x ครับ เราอยากได้ x เดียว
สี่สิบสองคงที่
มันคือ สองคูณกับหนึ่งไอ้สองส่วนหนึ่งใช่ไหมสองเฉยๆคือสองส่วนหนึ่ง ทีนี้ครูจะพาย้ายข้างครับ
อันนี้ก็ได้ลบสอง
มันจะต้องทำพลิกกลับครับ
ลบราก
ก็จะได้เป็น x เท่ากับ
สามลบสองก็เหลือหนึ่ง
เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่ง หก หก สิบเจ็ด แบบนี้มันจะกลายเป็นค่าคงที่คือหนึ่งส่วนสอง
สี่ เป็นสี่
แต่ถ้าใครทำแบบนี้ครับ ถ้าเราทำแบบนี้ เรามาหารสองเลยเนี่ยเราจะไม่รู้เลย
สี่ลบสอง
เอ้า ค่าคงที่คืออะไรอะอะไรแบบนี้เข้าใจไหมครับ
x กำลังสี่หาร x กำลังสองสี่
มันจะหารยังไงวะ แบบนี้ มันจะดูยากนะ
ทีนี้เวลาเขียนคำตอบเขาจะนิยมเขียนเรียง
โอเคเพราะฉะนั้น เราก็เทคหนึ่งส่วนสองเข้าไปครับ กลายเป็นหนึ่งส่วนสอง
เรียงเอ่อ ดีกรี x กำลังสองดีกรีสูงกว่า
สาม สิบเจ็ดส่วนสอง
แล้วเขียน x กำลังสองอยู่ในหน้าแล้วก็ลบสอง x ข้างหลัง
จบครับ โอเค ทำเองนะครับสำหรับข้อสาม อยากวัดกึ่นนักเรียนนะ ทีนี้สรุปหน้ายี่สิบแปดนะ ครูให้ทำถึงหน้ายี่สิบแปด เริ่มที่หน้ายี่สิบสาม ทำถึงหน้ายี่สิบแปด ลงมือทำครับ เร็วๆ
พอดีสิบเอ็ดโมง
เริ่มที่หน้ายี่สิบสาม เป้าหมายคือหน้ายี่สิบแปด ด่วนๆครับ
ที่ข้ออะไร